นอบน้อมพระรัตนตรัยขอโอกาสพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิรวรคุณ พระเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญพรคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ก็จะได้นำพาทุกท่านได้ ย้อนกลับไป ในสมัย พุทธกาล ว่ามีคนที่บาปหนา หนาเท่าไหร่เรียกว่าหนาจนกระทั่งแผ่นดินหรือว่าปฐพีเนี่ย ไม่สามารถที่จะ รองรับเอาไว้ได้ หมายความว่าโดนแผ่นดินสูบนั่นเอง ดังนั้นมีใครบ้างเดี๋ยวเราไป ไปไปฟังกัน บุคคลแรก ท่านน่าจะทราบกันดีนั่นก็คือพระเทวทัต พระเทวทัต ก็จองล้างจองผลาญกับพุทธเจ้ามานานถ้าถ้าพูดถึงอดีตตั้งแต่เป็น พ่อค้านะแข่งกันขายของ นะเกิดความอิจฉาริษยากัน เทวทัตในชาตินั้นก็กำเม็ดทรายขึ้นมากำมือหนึ่ง แล้วก็ตั้งสัจจะอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าจะจองล้างจองผลาญ นะอาฆาตพยาบาทไปทุกภพทุกชาติเท่ากับเม็ดทรายในกำมือนี้ เม็ดทรายหนึ่งเม็ดเท่ากับหนึ่งชาติ ดังนั้นมาถึงชาติสุดท้าย ก็ได้มาเป็นพระเทวทัต นะก่อนที่จะมาเป็นพระเทวทัต ครั้งที่พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร พระเทวทัตก็เป็นชูชกนั่นแหละ จองล้างจองผลาญกันมาเรื่อยๆเมื่อมาเกิดในชาติสุดท้ายก็มาเป็นญาติกัน ขออนุญาตใช้ศัพท์ให้มันฟังง่าย มีศักดิ์เป็นพี่เขยนั่นแหละเป็นพี่ชายของพระนางพิมพา ผู้เป็น พระชายาของเจ้าชายสิทธัตถะนะนะ มาบวชแล้วก็เกิดอิจฉาริษยานะครับพระพุทธเจ้าตั้งแต่ บวชใหม่ๆว่าพระพุทธองค์เนี่ยให้พระ อนุญาตให้พระฉันเนื้อได้ไง นะแสดงว่าพระพุทธองค์ไม่ได้เคร่งในพระธรรมวินัย ไม่ได้เคร่งในพรหมจรรย์เลย นะ แต่ในทางกลับกันตัวเองก็พยายามกินมังสวิรัติเพื่อที่จะให้คนเห็นว่าตัวเองเนี่ย ประพฤติพรหมจรรย์เคร่งกว่าพระพุทธองค์ นะ ยุยงสงฆ์ต่างๆให้แตกกันมีวีรกรรมมากมายหลายอย่าง นะเช่น จ้างจ้าง นายธนูไป ทำร้ายพระพุทธเจ้าบ้างแต่ก็ไม่สำเร็จนะมอมเหล้าช้างนาลาคีรีให้ไป อาละวาด นะเพื่อที่จะปลงพระชนม์พระพุทธเจ้าบ้างก็ไม่สำเร็จ หรือครั้งสุดท้ายก็ ตั้งใจจะกิ้งหิน นะลงจากภูเขาคิชกูฏหวังที่จะ นะปิดชีพพระพุทธองค์ปรากฏว่าก็ไม่สำเร็จ นะเพียงแต่ว่ามีเศษหิน นะกระเด็นมาโดนข้อเท้าท่านนิดหน่อยทำให้ นะเลือดห่อ นี่ก็เป็นกรรมที่พระเทวทัตทำไว้เมื่อบั้นปลายชีวิต ก็เลยเห็นโทษของตัวเองอยากจะไปขอขมาพระพุทธองค์ ปรากฏว่าไปไม่ถึงวัดก็โดนแผ่นดินสูบซะก่อน บุคคลต่อมาคือนันทมานพ นันทมานพไม่ได้ทำร้ายพระพุทธองค์แต่ทำร้าย พระสาวกของพระพุทธองค์คือพระอุบลวรรณาเถรี เป็นภิกษุณีที่บวชตั้งแต่อายุสิบหกปีมีรูปร่างสวยงาม นะเป็นที่หมายปองของข้าราชพาน ข้าราชบริพารเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ต่างๆนะเมื่อมาเป็นภิกษุณีเป็นพระอรหันต์ขั้นปฏิสัมภิทาญาณแล้ว ไอ้นันทมานพนี่ก็มีความใคร่มีความรักนะหวังที่จะ สำเร็จความใคร่ตัวเอง ก็เลยไปแอบอยู่ในกุฏิ ภิกษุณีตอนกลางคืนพอตอนเช้า ท่านไปบิณฑบาต ไปบิณฑบาตกลับมาก็ยังไม่ได้ฉันข้าวเลย นั่งรอพักเหนื่อยอยู่บนเตียง ไอ้นี่ก็ออกมาแล้วก็มาทำไม่ดีไม่ร้ายท่านท่านก็เตือนนะว่า อย่าทำเลยนะเดี๋ยวท่านจะชิบหายเอานะ นันทมานพด้วยความ หนักในกามาราคะก็เลย ล่วงละเมิดต่างๆจนสำเร็จความใคร่ตัวเอง ออกมาจากกุฏิเท่านั้นแหละนะ ขาก้าวลงดินก็โดนธรณีสูบไปสู่นรกอเวจีกันคนที่สอง คนที่สามก็คือ นันทยักษ์เป็นยักษ์ ที่ประทุษร้าย พระสารีบุตรซึ่งเป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้า ที่ท่านเข้านิโรธสมาบัติอยู่ในอากาศธาตุ อนันทยักษ์มานพเนี่ยมีฤทธิ์มากสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ วันนั้นก็เหาะมากับเพื่อนนะ ชื่อว่าเหมตายักษ์ ปรากฏว่าเหาะแล้วมันผ่านไปไม่ได้เพราะว่าโดน พระสารีบุตรท่านท่านเข้านิโรธอยู่กลางอากาศก็เลยโมโหว่าไอ้นี่เป็นใคร นะมาบังเราได้ยังไง ก็เลยโกรธขึ้นนะ โมโหขึ้นฉุนเฉียวก็เลย จะเอาตะบองเนี่ยฟาด กะว่าฆ่าให้ตายเลยนะเพื่อนเตือนก็ไม่ฟัง นะเพราะว่าความโกรธมันขึ้น คำนว่าอ่านว่าโมโหนี่สิบห้าตัวตกต่ำ คำบ่จริงอย่าบอกเขาเสียใหญ่นางหัวนะ โมโหขึ้นก็เลยว่าจะฆ่า ก็เลยเหาะขึ้นไปเอาตะบองที่เป็นอาวุธของตนเนี่ยฟาดลงบนหัวพระสารีบุตรอย่างแรง ในพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าแรงเท่าไหร่นะ เพราะว่าแรงเท่ากับถ้าฟาดครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะทำลายภูเขาได้เป็นร้อยลูกเลยในทีเดียวทีเดียวหมายความว่าแรงมากด้วยพลังอิทธิฤทธิ์ แต่พระสารีบุตรก็ไม่ได้ ได้รับโทษอะไรก็เฉยๆเมื่อเห็นว่าพระไม่ได้เป็นอะไรอายักษ์ก็ยิ่งโกรธขึ้นอีก จนกระทั่งหัวตัวร้อนไปหมดนะว่าโอ้เราร้อนเราร้อนเราร้อน สุดท้ายก็ตกลงมาจากอากาศมาสู่พื้นดิน ปฐพีก็แยกออกเป็นสองส่วน ดูดไอ้นันทยักษ์เนี่ยลงไปสู่นรกอเวจีชั้นต่ำที่สุด คนที่สี่คือนางจิญจมาณวิกา ที่ได้รับการจ้างวานจากปริพาชกนักบวชนอกศาสนาให้ ให้ไปใส่ร้ายป้ายสีเนื่องจากว่านักบวชเหล่านี้อิจฉา ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีลาภสักการะเยอะกว่าตน ก็เลย จ้างไอ้นางหญิงแพทย์สยาคนนี้แหละนะครับแกล้งท้องเอาเชือกเอาอะไรมาผูกให้ท้อง ให้ผู้คนเข้าใจว่าหญิงตั้งครรภ์ ครั้งนั้นพระพุทธองค์แสดงธรรมให้กับพุทธบริษัทอยู่ไอ้หญิงนี้ก็เข้าไป เข้าไปแล้วก็ไปบอกว่าดูก่อนสมณะอ่าไม่ใช่สมณโคดม ท่านอย่ามานั่งเทศอยู่นี่เลยนะทำเราท้องแล้วมาดูแลลูกดีกว่า เธอไปหาตัดฟืนตัดไม้นู่นน่ะมารอรับ มารอเลี้ยงลูกเราในอนาคตดีกว่า พุทธองค์ฟังเช่นนั้นก็ไม่ได้เกิดความสะเทือนใจอะไรก็เพียงแค่ตรัสออกมาอย่างเอิบอิ่มบอกว่า ดูก่อนน้องหญิง เบิ่งก่อนอีหลาเนี่ยนะว่าอีสานนะอีหลา ไอ้ที่เจ้าเว้ามาน่ะมีข่อยกับเจ้าเท่านั้นแหละที่ฮู้จักสองคน ผู้อื่นเขาบ่ได้ฮู้นำเฮาดอก เมื่อตัดเช่นนี้เสร็จ ไอ้ พุทธบริษัทก็นั่งงงนะนั่งเอ้ยไอ้เหตุการณ์นี้มันจริงหรือเปล่าเรื่องก็ร้อนไปถึงพระอินทร์ พระอินทร์ทำหน้าที่ในการดูแล อัคระเขาเรียกว่าองครักษ์ของผู้ที่มีคุณธรรมสูงคือพระพุทธเจ้า ก็เลยทนไม่ไหวว่าไอ้หญิงเนี้ยมันทำเกินไป ก็เลยลงมาแปลงกายเป็นหนู หนูมันไต่เข้าไปยังไงไม่รู้มันไปกัดเชือกที่รัดไม้อยู่ในท้องหลุดออกมา คนก็เลยเห็น เห็นมารยาของนางนี้ก็เลยด่าเอาหินเอาไม้ต่างๆขว้างประนามหญิงนี้ก็หนีไป พอวิ่งหนีไปพ้นจากคลองพระจักษุคือลับตาพุทธเจ้าเท่านั้นเอง ไปถึงหน้าวัดก็โดนแผ่นดินสูบธรณีสูบลงไปสู่อเวจีอีกคนที่สี่ คนสุดท้ายคือพระเจ้าสุปพุทธะ ถ้าในนามก็เป็นพ่อของพระเทวทัต เป็นพ่อของพระนางพิมพา บอกว่าไงก็คือเป็นเป็นพ่อเฒ่าพุทธเจ้าวันต่อไปนะเป็นเป็น ภาษาอีสานเขาเป็นพ่อเฒ่าเนาะยายเนาะนะเป็นพ่อเฒ่าพุทธเจ้า ในสมัยสมัยพระมหาบวชนะนะ แทนที่จะเห็นโทษว่าเทวทัตลูกตัวเองนี่เพิ่งโดนธรณีสูบ แต่ก็ไม่ได้กลัวอะไรนะ แต่ในทางกลับกันกลับโมโหพุทธเจ้ามากกว่าเดิมเพราะว่าทำให้ลูกชายโดนแผ่นดินสูบ ทำให้ลูกสาวเป็นม่าย เพราะว่าเจ้าชายสิทธัตถะทิ้งพระนางพิมพาไปบวชใช่ไหม พระนางพิมพาก็เลยเป็นม่ายก็เลย หาวิธีการที่จะกลั่นแกล้งหาวิธีการที่จะล้างแค้นคืน ก็เลยไป ให้ข้าราชบริพารเอ่ยไปให้ ลูกน้องต่างๆ ไปทำท่ากินเหล้าเมาสุรานะครับบังเส้นทางที่พระพุทธองค์จะเสด็จไปบิณฑบาต ซึ่งเส้นทางนั้นมีเส้นทางเดียวที่พระพุทธองค์จะเสด็จออกมาได้ ก็ให้คนไปนั่งขวางทางไม่ให้ออกมาบิณฑบาตได้ วันนั้นเองพระพุทธองค์ก็เลยอดพระกยาหารหนึ่งวัน พระอานนท์ผู้เป็นพุทธอุปถากก็เลยทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กรรมอันใดหนอที่จะเกิดขึ้นแด่พระเจ้าสุปพุทธะนี้ พุทธองค์ก็เลยทรงตรัสเป็นพุทธฎีกาบอกว่าดูก่อนอานนท์ ภายในระยะเวลาเจ็ดวันนี้ สุปพุทธะ จะลงไปสู่นรกอเวจีตามพระเทวทัตไป เมื่อเรื่องเป็นเช่นนี้ ข้าราชบริพารลูกน้องต่างๆก็ได้ยินด้วยก็เลยเอาเรื่องไปทูลให้กับเจ้าชายสุปพุทธะฟัง เมื่อฟังก็เลย พยายามที่จะทำว่าไอ้สิ่งที่พระพุทธเจ้าทำเนี่ยไม่เป็นจริงแน่นอนสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงทำนายเนี่ยไม่จริง ก็เลยบอกลูกน้องต่างๆว่า ต่อไปนี่เจ็ดมือส้มเจ้าเฝ้าคอยดีๆเด้อว่าท่านคอยสิไปอยู่เทิงปราสาทชั้นเจ็ด สิไปอยู่เทิงปราสาทราชวังชั้นที่เจ็ดว่าถ้าข้าลงมาเนี่ยเตือนข้าด้วยว่า อย่าให้ลงมาด้วยเหตุใดก็ตาม นะ โดยที่ทุกท่านทั้งหลายไม่ต้องได้รับโทษ บอกข้าราชบริพารบอกพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ด้วยว่า อย่าห้ามอำมาตย์เหล่านี้นะงั้น พอล่วงเลยไปหกวันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถึงวันสุดท้ายปรากฏว่าม้าแก้วซึ่งเป็นม้าทรงศึกของพระองค์พระองค์รักมากมันก็ร้องมันก็กระวนกระวายมันอะไรต่างๆอยู่ข้างล่าง เจ้าชายสุปพุทธะได้ ได้ยินเช่นนั้นก็เลยลืมสติของตัวเองว่าว่า พระพุทธเจ้าทำนายไว้ว่าจะโดนแผ่นดินสูบลืมก็เลยลงไป ไอ้พวกลูกน้องอำมาตย์ต่างๆก็ไม่ได้ห้ามเพราะคิดว่าน่าจะถึงเจ็ดวันแล้ว ก็เลยปล่อยไป ทันใดที่เท้าก้าวลงสู่พื้นปฐพีเท่านั้นเองก็ โดนแผ่นดินสูบด้วยกรรมอันหนักที่ได้ทำเอาไว้ทั้งห้าคน อ่า นี่ก็เป็น ห้าบุคคลที่ทำบาป มาก ซึ่ง สิ่งนี้ก็จะสอดคล้องกับอนันตริยกรรมห้าอย่าง นะมีมาตุฆาต ฆ่ามารดาปิตุฆาตฆ่าบิดา อรหันตฆาตฆ่าพระอรหันต์โลหิตตุปบาท ทำร้ายพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือดขึ้นไป สังฆเภทคือยังสงฆ์ให้แตกจากกันห้าอย่างนี้อย่าไปทำถ้าทำแล้วท่านจะต้องไปนรกอเวจีเป็นที่สุด และก็เป็นอย่างแรกหลังจากท่านตายไปเรียกว่าอนันตริยกรรม ดังเช่นเคสของพระเทวทัตที่ทำลายพระพุทธองค์ให้พระโลหิตห่อหนึ่งอย่างละ แต่พระเทวทัตมีสองเด้งนะเด้งอีกเด้งหนึ่งก็คือสังฆเภท นะทำให้สงฆ์แตกกันด้วย นะว่าถ้าดีกว่าอย่าไปเข้าฝั่งพระพุทธเจ้าเลยมาอยู่ฝั่งเราดีกว่า อันนี้ก็เป็นบาปมหันต์ นะก็เป็นอนันตริยกรรมด้วยแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ ให้กับท่านทั้งหลายได้เห็นว่าคนที่ทำชั่วคนที่ประทุษร้ายพระพุทธองค์ ในอดีตในสมัยอดีตนะก็คือในสมัยพุทธกาลก็มีมากเหมือนกัน ดังนั้นกว่าที่พระองค์จะฟันฝ่ามารฟันฝ่าอุปสรรคมาได้เป็นชัยชนะที่ปรากฏในบทพาหุง ก็ก็ล้วนแล้วด้วยบารมีล้วนแล้วด้วยความ มานะอุตสาหะจนกระทั่งมา เผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เราท่านทั้งหลายได้ ศึกษาและปฏิบัติประพฤติตามมาจนถึงจวบจนทุกวันนี้การแสดงธรรมะปฏิสันถารในวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สา
สาธ
ธุ
ุ